ในวันนั้นนะครับถูกต้องครับเป็นจุดที่เราระมัดระวังถูกต้องครับ ดีเนี่ยตอนนี้เป็นโพรงใหญ่
ส่วน
มันมันเป็นโพรงใหม่มันเปิดใหม่อันนี้ดีที่เปิดใหม่ แต่ว่าก็มันเหมือนกับมันมันก็คงทะลุกันตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยทีมที่ปฏิบัติเข้าไปเช็คแล้ว ไม่ไม่ โอ้นะ
ตอนนี้นายยอดกำลังอัปเดตงานนะครับ
โพรงใหญ่แบบนี้เลยเนี่ย
เจออะไรในตึกนะครับตอนนี้
โพรงใหญ่แล้วก็ปล่องเขียวเข้าไปได้ลึกเลยตอนนี้ลึกเข้าไปได้ลึกมากเลย ถูกต้องครับถ้าจะถามว่าถูกต้องครับ ถูกต้องครับมันอาจจะเพราะว่าเพราะว่ามันเหมือนเป็นถ้าเป็นแกนกลางเนี่ยมันก็ มันน่าจะเข้าทะลุกันเลยครับ รุ่นสี่ ถูกต้องครับนี่ข้างล่างเลย อ่าบีนี่นะ ตรงนี้เลย ให้ดูโพรงดีกว่า ให้ดูโพรงนี้โพรงนี้เป็นโพรง ที่เจอของโต๊ะของโซนดีนะครับเป็นโพรงใหม่ ใหญ่มากนะครับที่โซนดี
อัปเดต นายอดกำลังอัปเดตนะ งานนะครับคืนนี้ เจอข้อมูลอะไรเราเดินดู ด้านโน้นเป็นอย่างไรบ้างครับกับบรรยากาศยามค่ำเนาะการทำงานของทีมกู้ภัย รถบัสนะครับโอ้โหคิวยาวเลย ของเจ้าหน้าที่นะครับ มาเจอเฉพาะเจ้าหน้าที่นะฮะ
นะครับผม ครับผมใช่ครับขอให้ด้วยจ้ะ ครับผม ครับ สักครู่เดียวนะครับผม ครับพี่ เมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาจะเอาเนื้อกับเขาขุนโชว์ใช่ไหมพันกิโลพี่ พันกิโลพี่นะ เราทำมาเรียบร้อยแล้ว เวลาเราไปร้านเรา มีการจำกัด มันกินแต่ของร้าน เราหั่นไปเรียบร้อยเราผัดเรียบร้อยแล้วครับเราเปิดอย่างเดียว ครับพี่ขอไปเลยครับ แล้วทำร้อยนี่ เป็นวันนี้เป็นไก่นะครับผม ถ้าจะมีกระหล่ำมีแตงกวาครับแล้วก็ซอสครับ ครับผมขอเป็นความเป็นห่วงนะครับ ครับผม ครับ ยี่สิบห้าชิ้นสุดท้าย กระหล่ำหมูแดง โอเคโอเค นะครับพี่ขอบคุณมากครับผม
กินอะไรข้าวแถวอะไร
ไม่ให้รอนานนะครับ
เอาเลยครับ
อะไรอะไรมาอย่างไร คนละหนึ่งชิ้นนะครับ ครับผม หนึ่งชิ้นนะครับได้แล้วครับผม ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ พูดแล้ว ใช่อยู่